ฝ่ายค้านเองนะครับก็ประกาศจุดยืนชัดเจนนะครับว่าจะ คว่ำร่าง กฎหมายฉบับนี้นะครับโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับพูดถึงการประชุม พิจารณาวาระด่วนพรกอุ้มหายในวันนี้นะครับบอกว่าหากจะ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าพรกนี้ชอบด้วยกฎ ด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยต้องยื่นคัดค้านก่อนที่จะมีการพิจารณาหรือก่อนอนุมัติพรกหากมีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญประธานสภาต้องสั่งให้ยุติการพิจารณาจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยและตามกรอบเวลาประธานสภาจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญภายในสามวัน จากนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน และตราบใดที่ยังไม่มีการอนุมัติจากสภาหรือยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผลบังคับใช้ของพรกก็ยังมีอยู่ตลอดซึ่ง ช่วงระยะเวลาเป็นปัจจัยที่จะตัดสินใจต่อการยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับและพรรคฝ่ายค้านคาดหวังว่าสภาควรจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะอนุมัติพรกหรือไม่ หากเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าไม่ควรอนุมัติก็ไม่ควรที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับหากสภาอนุมัติก็ต้องส่งให้วุฒิสภาพิจารณาเห็นชอบจึงมีสภาพบังคับให้ครม.เปิดสมัยวิสามัญให้วุฒิสภา พิจารณาพรกฉบับนี้นะครับแล้วก็ถ้าวุฒิสภาอนุมัติก็จบไปนะครับหากสภาไม่อนุมัติและวุฒิสภาไม่อนุมัติพรกก็ตกไป แต่หากสภาไม่อนุมัติแล้วส่งให้วุฒิสภาแล้ววุฒิสภาอนุมัติก็ต้องส่งกลับมายังสภาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะยืนตามมติของวุฒิสภาหรือไม่ส่วนจุดยืนของฝ่ายค้านคือไม่อนุมัติพรกดังกล่าวด้วยเห็นว่ากระบวนการดังกล่าวไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ
คือฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับการออกพรกฉบับนี้เนี่ยเขามองว่าคำว่ามีชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามองว่าการออกเป็นพรก ระบุเอาไว้ว่าจะต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนค่ะ ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยนะคะได้ระบุเหตุผลและความจำเป็นในการออกเป็นพระราชกำหนดเอาไว้ว่ามันจะต้องเข้าข่ายความจำเป็นเร่งด่วนแต่เขาก็มองว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เข้าข่ายความจำเป็นเร่งด่วน
ครับ
แล้วมันอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดสองด้วยก็เลย มีมติอันนี้ทางฝ่ายค้านก็เลยมีมติว่าจะคว่ำพรกฉบับนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าเหตุผลของการต้องออกเป็นพรกเนี่ยเพราะว่าในการทำงานปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เตรียมอะไรไม่ทันก็เลยเสนอให้รัฐบาลใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญออกเป็นพรกเลื่อนบังคับใช้สี่มาตรานั้นออกไป
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ค่ะทีนี้ทางฝั่งที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่ามันจะมันจะไปใช้พรกได้ยังไงเรื่องมันไม่ได้ด่วนขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ คือมันมีข้อมูลแบบนี้ว่าตัวพรกฉบับนี้เนี่ยพรบขออภัยพรบอุ้มหายฉบับนี้ มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้าแล้ว
ปีที่แล้วฮะอ่า
ปีที่แล้วตุลาคมหกห้าแล้วก็ในตัวกฎหมายเขียนเอาไว้ว่าให้มีผลบังคับใช้ออกไปอีกสี่เดือน
อืม
นั่นหมายความว่าพอพรบฉบับนี้ประกาศในราชกิจจาปุ๊บเขาให้เวลาสี่เดือนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการไปเตรียมการ
อ่า
แล้วสี่เดือนนั้นเหตุใดทางตำรวจ ถึงไม่ดำเนินการเตรียมการในเรื่องนี้แต่พอถึงเวลาต้องบังคับใช้กลับบอกว่ามีปัญหากล่องไม่ได้ซื้อเออไอ้นั่นไอ้นี่ระบบคลาวยังไม่พร้อมเขาก็เลยบอกว่าอันนี้มันเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้
ฮะ อืม
นะคะ
อ่ะนี่ก็คือทางตำรวจก็พยายามจะอธิบายนู่นนี่นั่นไปนะว่า เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องคดีถ้ากล้องไม่มีระบบจัดเก็บข้อมูลไม่พร้อมเนี่ยก็เวลาขึ้นศาลเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าสำนวนของตำรวจไม่แน่นหนาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีปัญหาดกฟ้องกลับอะไรบ้างนะอย่างแต่แต่ว่าอย่างประเด็นอย่างที่คุณณัฐยาบอกเนี่ย มันมีช่วงเวลาให้เตรียมการอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวอันนี้เดี๋ยวดูนะวันนี้สภาจะว่าอย่างไรตอนนี้ จะผ่านไม่ผ่านนี่อยู่ที่เสียงของฝั่งรัฐบาลแล้วนะครับเพราะฝ่ายค้านเขาชัดเจนแล้วว่าไม่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
นะที่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยจะตามกันมาประชุม
ค่ะ
ได้ มากน้อยแค่ไหน
อืมแต่ว่าอาจจะมีการเข้าชื่อกันยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอันนี้ก็ต้องก็ต้องดูกันต่อไปด้วยเนี่ยนะคะแล้วถ้าหากว่าไม่ผ่านมันก็ต้อง
อืม
เกิดผลอะไรบางอย่างทางการเมืองหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องติดตามกันไปนะคะสำหรับเรื่องนี้